กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ท่านให้หลานท่านโอนมาให้นะคะ เมื่อคืนนี้นะคะแม่นกก็เลยฝากแม่น้อยไปซื้ออาหารในเมืองมาให้นะคะ เพราะว่าเขาพาแมวไปทำหมันด้วยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ และครอบครัวแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ให้เด็กๆกินก่อนนะคะ พอกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็อยู่งานเกษียณก็ที่โรงเรียนก็อยู่จนถึง4 โมงเย็นเลยนะคะ กว่าจะมาถึงบ้านก็4 โมงกว่าทั้งครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกก็เลยรีบมาหาเด็กๆนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปเด็กๆเอาไว้ให้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าเกรนะคะ สีเทานะคะ กินอาหารนะคะ ก็อาหาร 1 กระสอบ 15 กิโล 1,100 บาทนะคะ ก็เด็กๆจะกินได้ประมาณสักอย่างมากสุดก็8 วัน 9 วันนะคะ แล้วก็ต้องได้หาให้พวกเขากินอีกนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็มีกินแล้วนะคะ ตุ้ม อันนี้แม่ตุ้มนะคะ แม่ตุ้มไม่ค่อยมานอนบ้านเลยนะคะ แม่ตุ้มจะไปนอนแถวแถวบ้านหลังเก่าเนี่ยค่ะ หน้าบ้านเช่าแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยเขาชอบไปนอนหลังที่เป็นสีปูนอะสีติดกันอะเขาชอบไปนอนหลังนั้น มันไม่มีคนอยู่นะคะ หลังนั้นเขาจะชินกับตรงนั้นนะคะ เขาไม่ค่อยมานอนบ้านนะแม่ตุ้มทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูจมูก จมูกจะมีจุดดำๆนะคะแม่นกทำคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มกว่านะคะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะพรุ่งนี้ เพราะว่าคุณครูท่านอื่นเขาเป็นไปประชุมกรรมการตัดสินแข่งขันวิชาการ แต่ว่านุกไม่ได้ไปนะคะ นุกไม่ได้ไป นุกก็เลยคิดว่าหยุดนะคะพรุ่งนี้ แล้วนุกจะไปไหนแล้วนุกจะแจ้งอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปบอกนะคะ ว่าจะไปไหนทำอะไรพรุ่งนี้นะคะ ก็ถ่ายเด็กๆให้ชมนะคะ อีกสักคลิปหนึ่งก่อนนอนนะคะ เพราะว่าคิดว่าพรุ่งนี้ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะ ตื่นได้ประมาณสายสุดก็6 โมงนะคะ บางทีก็อยากตื่นแบบไม่ต้องตื่นเร็วค่ะ อยากพัก อยากชาร์จแบตร่างกายบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เรามีแต่ตื่นตีห้าตีห้าตีสี่ครึ่งอย่างเงี้ย แล้วเราก็นอนดึกเนี่ยค่ะ ร่างกายมันจะไหวได้ยังไง สุดท้ายเด็กๆก็กินจนเกลี้ยงนะคะ กินจนเกลี้ยงแม่นุกก็มีหน้าที่เก็บไปล้างนะคะ เก็บไปล้าง อันนี้เขามาด้วยกันละ เจ้าสีส้มนี่นุกก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเป็นอะไร เขาเริ่มดมๆตัวเมียแล้วเขาก็ จะชอบไล่ แม่น้ำใสอ่ะ จนแม่น้ำใสกลัวเขาอ่ะ เหมือนกับจะแบบว่าจะจีบสาวแล้วสาวเขาไม่ได้เป็นสาวอ่ะ สาวเขาทำหมันแล้วอ่ะ แม่น้ำใสอ่ะ นั่นแหละค่ะ เจ้าส้มมีอาการแบบนั้นนะคะ แม่นุกก็มา เล่าสู่ทุกๆท่านได้ฟังนะคะ ทำคลิปคลิปหนึ่งนี่ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้เวลานะคะ อย่างน้อยๆสำหรับนุกเนี่ยชั่วโมงหนึ่งตัดต่อคลิป นู่นนี่นั่นเจ้าตุ๊กตานะคะ นั่นแหละค่ะเขาใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีทำคลิปออกมาแล้ว ก็อยากให้มีคนดูนะคะ ไม่อยากให้ปัดคลิปนุกทิ้งไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า AI เขาจะมองว่าคลิปของเราไม่ได้มีอะไรน่าสนใจ เขาก็จะไม่ส่งต่อคลิปของเราออกไปให้คนเห็นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ การปัดคลิปทิ้งนี่คือแบบว่า โหเสียใจมากเลยนะคะ <laughs> กว่าจะทำคลิปออกมาตัดต่อ กว่าจะทำดนตรี กว่าจะทำอะไรนะคะ กว่าจะพูดออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีค่ะ เวลาไม่ค่อยมี เพราะว่าทำงานนะคะ ทำงาน ต้องแบ่งเวลาจากทำงานเวลา ว่างนะคะ มาตัดต่อคลิป โอ้จะตีหัวใคร จะตีหัวอาฟู เนาะอาฟู เจ้าตุ๊กตาเด็กน้อยกำลังน่ารักนะคะแม่นุกเอาเขาออกมาเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุกก็ ขอตัว นอนหลับพักผ่อนก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ